แล้วนางสิจ๋าถึงเรื่องภาษาท่านบ้านบอน ตอนพระพุทธเจ้าสินำใส่แม่นสวงเว้นเป็นศาสตร์เสื้อสร้างเผือกไพศาลบริวารบ่ทนนับมากไม้ลายล้นมีเมียสร้างไหมสีทั้งสีเป็นเทวียอดเยี่ยมเพียมข้างแม่นบ่วังสร้างหักสร้างเสมอเนตรดวงตาปรารถนานำกันตั้งแต่เขาเป็นสร้างทำบุญสร้างกินทานบ่ประมาทชาติพงเกิดแล้ว สิน้ำใสแม่นสวงกรรม เมื่อนั้นนั้นสร้างไงสัตว์ท่านบริวารเป็นเกือเสือแนวน้ำสร้างพญาสันเอาหญ้ามาปันบันบอนให้บอนยอดสู่เมียสร้างทั้งสีนางส่วนมเหสีสร้างกะยินดีสมเสือนสร้างกะขืนเงยหญ้าบ่ค่าข้างดอกหวางพ่อพ่อแต่มาหอดน้องนางนาฏสุภัตตาเมียพญาไพศาลหม่อมพนางกะเลยแค้นมีหมดแดงกัดน้องข้าข้อแขนคังว่าผัวสั่งโศกเศร้านางสร้างกะงวมเงา สร้างสั่งสร้างกับสุมปอวันสร้างกะงวมเงา คนนี้พอกำลังมา มามาพอมา นางจังมาละตายส่วนนางแนวสร้างว่าพอมังเม็นหนาบ่หวังของสิข้างแผ่นสุภัตตาโศกแค้น ก็เลยดมแม่นเท้าตายไพ่สันสร้างสัตว์ท่านกันโศกโลกมันเป็นจังสี่พญาสร้างได้หำอ่อนจมมาน้องนางพญาสร้างปาง กลับขึ้นมาปากเป้าพ่อได้แม่นสั่งคำสร้างโศกซ้ำกับศาสตร์สูญเสียเมียพญาไพศาลกะเราตายเขานั้นดับทาดคันสูญเสียงว่าผัวสั่งทำโทษปรารถนาจองไว้ สิน้ำใสแม่นสวงกรรมสร้างตายจากศาสตร์นั้นได้ไปเกิดเป็นคนชื่อว่านางสุภัตตาลูกพญาจันแจงเน่าในแขนแดนพระราบอกเราสุภัตตาแจ่มเงาเป็นเจ้านางนครมือหนึ่งน้องเน่าแผ่นบัลลังก์ในสุบินนางฝันอยากนางเตียงงาสร้างนางนอนเล่นเย็นใจแล้วกระมวลอาทิตย์ควรขอบฟ้าพนางลากระตื่นมา เล่าให้พาแผ่นป่าบันบอนตอนนางฝันบ่ได้นอนเตียงงาส่วนสิตายละเขานี้จักกี้เจ้ามาวงองอาจมีอำนาจแก่กลาง ก็เลยตานแม่นสังการให้ไปหางาสร้างอยู่กลางไผในเถื่อนเด้อหาเอางาขนาดใดมาไว้ท่าเฮ็ดเตียงให้เอาไม้ลาสุภัตตาได้นอนนั่งสะเด กันพญาสั่งแล้วผ่านกระดันดุงไปเข้าป่าไม้ในระหว่างเจ็ดเดือนผ่านก็ไปตามข้องปองทางเที่ยวเยินเดินดงดันหลายวันอิดอ่อนตอนสิเข้าเขตคุมพญาสร้างกะเล่าฝัน ฝันเห็นไฟล่ำใหม่ไฟล้นล่ำโลกพญาสารโศกเศร้าหนหอนอยู่ผู้เดียวสร้างสร้างสร้างกะซุ่มหมู่บริวารให้สุไปหากินทินไก่ไผ่กวงพอดีดันสามขึ้นวันเพ็ญสิบห้าคำสร้างสัตทันรักษาศีลอยู่สร้างกลางดาวอยู่ผู้เดียวในตอนนั้นผ่านลบลีในหลุมพกจอบหมอบอยู่ลีทางสร้างกะบ่เห็นเว้นสิมาถึงเจ้าพญาสารสร้างใหญ่ พานยกปืนขึ้นใส่ บ่ตายเลยเนาะคันดังคอยปัน พานยกปืนขึ้นใส่ เปรียงเปรียงเปรียง เสียงสะเทือนหอดดาวเวลาเงา แม่นลันไก เวลาเงาแม่นลันไกแสนมาลาย โอ้ยนอ แล้วใกล้สิถึงบอนมันบันบอนความหมายใกล้สิถึงความตายบอนภายสารสร้างพังเพมางดินดอนอ่อนใหญ่สร้างก็ได้พบพ่อนายพานลีอยู่หลุมสร้างละอุ้มขึ้นขี่ข้อไพ่เป็นความตายภายสารสิบ่คงขึ้นใด แม่นไปนอนอใส่นายพานดันดงมาโน ลักลอบลีปองคาว่าแหงเฮาพานกะเว้าตอบต่อไพศาลสุภัตตานงข้านลูกพญาเมืองนั้นนางนอนฝันได้นอนเตียงอาสร้างตนพนางเอางวมขั้นบ่ได้จังสันพนางลาส่วนสิตายไพศาลสร้างขนิ่งนำตะเลืองเก่า สุภัตตาแก้มเงาเป็นเมียน้อยดอกแข็งเฮาเอากันข้าวเป็นสร้างเมียเฮาคนที่สี่ ก่อนสิตายเฮาได้หักงาไม่ให้เนื้อดอกเปือสนหั่งโมแดงอยู่ต้นโมโหว่าสิมีหยังหาว่าผัวสิ่งสั่ง จองเว้นเอาไว้ อยากนอนเตียงอาสร้างตนพนังคือบ่สั่งมาหนอเฮาสิย่อเยินให้ถวายไทยหอดเมืองบ่อยเครื่องใจเจ้าสุภัตตาเมีย เก่า พญาสารโศกเศร้าห่นหอนอยู่ผู้เดียว โอ้อีพ่อราสิสอยเอาสอยก้อนกับพ่อสอยด้วยจ้า
สอยสอยหีหีที่เป้าสีแตกค่อยดิบยำกระยองกระยังค่ายขึ้นของเก่าอำนังเฝ้าเหม็นขี้อย่าเหม็นตายตัวมาออกตัวออกมาได้เอาทำกันลงเบิ้งอำทำค่อยว่าเฮ้ยโตเข้าไปในพุ่นเป็นจังไดเราเฮ้ยค่อยสว่าโอ้ยเขาเข้าไปในพุ่นเขาขั้นคอผู้นี้หักหักอยู่แอะแอะอยู่ตัวที่นอกเป็นจังไดเราเฮ้ยหำโอ้ยนอกกับแม่ฟาดดาเขาจะบับบับอยู่แม่ที่อย่าแม่นตายอันนี้ก็สวย
ไว้เป็นเรียงเป็นเล่าเลยบัดนี้
เอาไว้หันละเอาไว้หันละเอาไว้หันทาอีพอสอยจะน้อยกว่าสิล่ำก่อนในเราสอยตัวอายุ มันจะได้ตนว่าไข่หำเนาะ โอ้ยคอยนั่งอยู่นี่เหม็นขี้เกียบตายสมน้ำหนามันนี่เนาะ สร้างในวันถึงไทยองค์อินผู้ลินหลัง สร้างเอาเลยทิพให้ถึงป่าได้ด่วนมาสร้างก็ตัดง่ายน้ำตาไหลลิ้นน้อง สงสารน้องผู้เมียเก่า โอ้ยน้อ ความเจ็บปวดบ่อยเบาพญาสร้างก็คอยทนคือรู้ตนนั่งน้องผู้เล่าจองเว้นกรรมสร้างสัตว์ท่านจนในเสียชีวิตย้อนพนางมิดหน่อยหยาดน้ำตาไหลย้อยถึงโตตายกับบ่บางตัดเอาง่าออกแล้วก็เลยตานแม่นสังพานไผสารนำได้ง่ามันใหญ่เกินการผ่านเออ เหตุจังได้ในพานสิยกย่อไปได้สร้างเลยเขียนมนต์ให้นายพานก็เลยอ่านเรียนน้ำมนต์สร้างสารกะจังย่อยกขึ้นงาสร้างกะจังเบาสร้างกะเบาตอบต่อนายพันนี่คืองาไพศาลทรงมาถวายน้องสุภัตตาน้องขนิ่งชายผู้ตายเป่าแน่เด้อเป็นผัวเก่านาดน้องเข้าเป็นสร้างได้ ตั้งนาง งามาถวายให้สุภัตตาได้ลิงลำได้ยินคำปากว่าโอพญาสร้างในสั่งมาหยาดน้ำตาไหลโลน มาดูตน แต่สั่ง ใหญ่ เห็นแต่งานั่งกะไห้น้ำตาย่อยดอกเหงาไหลสร้างในปากหักไปหลายจางให้นั่งฟังน้ำตาพังหนุนในบนน้ำตั้งหลายครั้งทวนความหลังขึ้นมาเบา ขานิ่งน้ำแต่ผัวเก่า สุภัตตาโศกเศร้าขานิ่งเรื่องดอกเก่าหลังหยาดน้ำตาไหลย่อยเสียชีวังไปป้อมปำกำได้มาสวงใส่ได้มาใส่ระวังกรรมสุภาษิตว่านั่นกรรมมันเราสนองกรรมลำไม่เป็นสุภาษิตในคิดดูในเด้อป้ามีก็ลำคือโภคาลำไปมันมวนเป็นภาษิตล้วนคันชวนให้ แม่นหินทองใส่ห้องห้อง นอ เอาสอยพ่อบัดเนี่ย
<laughs> ผักกระเดากินกับก้อยกุ้ง คนต้องพุ่งหีเงา คนต้องบำเป็นหีหนูหน้าผักโนเป็นหีใหญ่หน้าผักไข่เป็นหีตูนหน้าผักรุ่นเป็นหีลาดหน้าผักลาดเป็นหีแปรหน้าผักแปรเป็นหีจอย <laughs> หน้าหน้าผักน้อยเป็นหีกี่ท่านจะให้มันดีให้เรียกเอาหน้าผักใหญ่ๆเบิ่งอันนั้นมันใครสมหมูน้อยเนาะแง่นกังอยู่อ้อยซอยอันนี้ก็สอย
แต่ผากเจ้าใหญ่พ่อแม่ ที่เปิดเบิ่งกันนะ
เอ้ยพี่พ่อสมาอ่านคักแต่นาจะในหีเป็นจังสันละพ่อ เออนาจะในหีเป็นจังสันนาม่นแมวหีปุ่มบักเวอร์ซะเด้อพ่อเอ้ย <laughs> มาอ่านขาดแต่เจ้ากระไดเนาะพ่อเนาะอืมคักก็หน่อยดอก จากนั้นจังสอยเด้อพ่อเด้อหนุศิลำก่อนให้ฟังจังน้อย
เออ
เอาพ่อเป็นสังเขปนะคะอ่ะเอาเอาเปลี่ยนแค่นี้ลูกค่ะ
บ่
อ่ะสอยอีกไหมพ่อสอยอีกก็น่ะ
ฮะ
สอยอีก
เฒ่าเฒ่าบ้านเพิ่นบ่คือเฒ่าบ้านโต เฒ่าบ้านเพิ่นตื่นดกลูกเฒ่า ไปพระเจ้าสวดมนต์ เฒ่าบ้านโตเพิ่นงมหาแต่แนวจม งมไปเถือกล้วยผัว ว่ามันสากตำหมากตั้งแต่แท้มันสากตำหีอันนี้ก็สอย
มันก็ มีละผู้เฒ่าโบราณ <laughs> โอ้สวยดีนะพ่อให้หนูลำขันหนูโอลงอีพ่อสวยโรเด้อแต่กี่เห็ดหยังอยู่คือนอนมันก็ตื่นตี
โอ้ก็ตื่น
เออเสื่อนแต่ละบาทมันไม่สิได้ฟังหนูหอดแจ้งผู้ติบัดนี้เอา เอานี่เพิ่นยังว่าโคตมาสตังมากะมังยันดากรสิจานิท่านแต่พระเจ้าเอาการ ผ่านมาโลก